คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม เราก็กลับมาพบกันทุกวันเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปแนวทางฮานอยนะครับ นอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี อ่าไปสรุปผลของเมื่อวานกัน ผลของเมื่อวานครับวันที่ ยี่สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม แอดให้เด่นหนึ่งรองเจ็ดครับ สามตัวเก้าหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับผม สองตัวเด่นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สองตัวรองเจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดครับ ส่วนตัวกันเป็นเก้าหกนะครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษครับ พิเศษออกสามหนึ่งห้ากับสองสี่ครับผม ได้ที่เด่นหนึ่งนะครับผม สายรูดครับ เด่นหนึ่งนะครับ ให้หนึ่งหกเนาะออกหนึ่งห้าก็แต้มเดียวอีกแล้ว ปกติครับ ปกติแปดเจ็ดเก้ากับเก้าหกครับ ได้ที่รองเจ็ดนะครับ สายรูดครับ รองเจ็ด แล้วก็เข้าตัวเจาะครับ เก้าหกนะครับ เป็นตัวกันครับผม วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี หนึ่งหนึ่งห้ากับเจ็ดสี่อ่า เด่นหนึ่งรองเจ็ดมาหมดเลยเนาะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง เม้นมาว่าชอบรูดครับ ชอบรูดก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สายรูดครับเฮสีเด้ง รอบพิเศษเด่นหนึ่งเนาะปกติ รองเจ็ด วี ไอ พี เด่นหนึ่งรองเจ็ดครับส่วนสายเจาะก็ได้เก้าหกนะครับ รอบปกติก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผม อ่าทีนี้เราก็มาว่ากันเรื่องของวันนี้ วันนี้ครับนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม วันนี้ครับวันนี้ได้เด่นห้า เด่นห้ารองเป็นเก้านะครับเด่นห้ารองเก้าครับผม เด่นสามตัวเก้าห้าหกครับผม เก้าห้าหกนะ ส่วนรองสามตัววันนี้ครับศูนย์ เก้าเก้า รองสามตัวได้ศูนย์เก้าเก้านะครับผม อ่าต่อไปเป็นสองตัวครับสองตัวก็จะ เอาสามตัวมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังครับเป็นสองตัว ท่านไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมถ้าท่านไหนไม่สะดวกเดี๋ยวแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นห้าครับเด่นสามตัวเก้าห้าหก ตัดสองตัวได้ ห้าหกครับผม กับห้าเก้านะครับห้าหกกับห้าเก้าครับผม ส่วนรองรองเก้าครับ รองเก้านะครับรองสามตัวศูนย์เก้าเก้า ตัดสองตัวได้เก้าศูนย์ครับผม เก้าศูนย์เก้าเก้านะครับ เก้าเก้าเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นเก้าสองด้วยครับผมเพราะว่าเก้าสองตัว แล้วก็เก้าหกครับมาจากชุดเด่นเนาะเก้าหก อ่าวันนี้ไม่มีตัวกันครับผมไม่มีตัวกันเลยเพราะว่าแยกเป็นเด่นกับรองก็ตัดเลขหมดแล้วไม่ต้องไม่มีเด่นเอ่อไม่มีกันนะครับผม ตัดเลขหมดแล้วไม่มีกันครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยครับนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี ครับผม ประจำวันที่ยี่สิบเก้ามีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้ครับวันนี้ได้เด่นห้ารองเก้าครับผม เด่นห้ารองเป็นเก้านะครับ เด่นสามตัวเก้าห้าหกครับรองสามตัวศูนย์เก้าเก้าครับผม เด่นสองตัวครับห้าหกห้าเก้าครับ รองสองตัวเป็นเก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าสอง เก้าหกนะครับ อีกครั้งนะครับเด่นสองตัวครับห้าหกกับห้าเก้าครับผมส่วนรองสองตัวเก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าสองแล้วก็เก้าหกนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบรูดนะครับเด่นห้ารองเก้าครับผมก็นำไปใช้ได้เลย อ่าเป็นไงบ้างครับ มีตัวเลขที่ถูกอกถูกใจไหมครับผมยังไงก็รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องอาจารย์เย่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อๆไปครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ